สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqualife Channel กันนะครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามามั่วบ้านงานนะครับ งานสัตว์น้ำเราก็ทำแล้วก็งาน pet food เราก็มาทำด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ที่งาน Pet Fair Southeast Asia ครั้งที่3นะผมที่ไบเทคบางนานะครับ ซึ่งด้านหลังผมนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราเริ่มพิธีเปิดไปแล้วนะครับผมก็จะมี Visitor แล้วก็มีคนเข้าร่วมงานค่อนข้างเยอะมากนะครับ วิธีร่วมงานก็คือว่าเข้าไปลงทะเบียนนะครับผมที่เว็บไซต์ของงาน Pet Fair Southeast Asia นะครับผมคุณก็จะได้เรื่องรับในเรื่องของตัว QR code มาแล้วคุณก็มารับใบลงทะเบียนอย่างนี้ฮะ แบบที่ผมมีอยู่อย่างนี้ พร้อมที่จะเข้างานนะครับผมสำหรับงานนะครับจัดวันที่ 30 ตุลาคมนะครับวันนี้วันแรกนะครับผมจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผม 3 วันนะครับพุธพฤหัสศุกร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานนะครับผมแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่างานนี้นะครับ เป็นงานลักษณะของ business to business นะครับผมไม่ใช่เป็นbusiness พบกับลูกค้านะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวภาพบรรยากาศของงานรวมถึง บูธที่มาออกต่างๆ ก็จะเป็นผู้ประกอบการในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงโดยตรงเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้ไปดูกันครับว่าอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับผมอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยนะครับมีมูลค่า แล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของงานกันได้เลยครับ ตามมาเลย
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับสำหรับงานนี่ครับก็คือบรรยากาศในงานของ Pet Fair Southeast Asia นะครับครั้งที่ 3 นะครับผมก็สำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับผมเราก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างจากกับงานเพชรที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับผมก็คือนี่เป็นตลาดระหว่าง business to business นะครับผมก็จะเป็นการแบบว่ามาจอยกันนะครับหา partner หาเรื่องของตัววัตถุดิบ หรือว่าหา products ต่างๆ รวมถึง innovation หรือนวัตกรรมนะครับผมเท่าที่ผมสังเกตเห็นก็คือจะมีตัวแทนนะครับที่เป็นผู้ประกอบการ pet food นะครับผมจาก ทั่วทุกมุมโลกเลยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะเอเชียนะครับผมที่ผมเห็นก็คือจะมี pavilion ของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมอิตาลีก็ดีแล้วก็มีจากอเมริกานะครับผม British นะฮะแล้วก็มีจากแคนาดาด้วยนะครับผมส่วนทางไทยผู้ประกอบการไทยเองนะครับก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันที่เราเห็น Product ที่อยู่ในท้องตลาดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของตัวCPF นะครับผมที่มาจาก ที่จะเป็นของPerfect Companion นะครับก็จะมี Product ทั้งตัวอาหารเปียกนะครับอาหารแห้งแล้วก็เป็น snack นะครับผมเท่าที่ดูเนี่ยนอกจากอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยตอนนี้คือจะมีในเรื่องของตัว พวก Pet Care เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของตัว Functional Food นะฮะที่เข้ามาเขาเรียกว่าเป็น Product ที่มันเพิ่มขึ้น ซึ่งสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของตัวสะท้อนในมุมเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงที่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีการเติบโตขึ้นทุกปีครับนี่ด้านหลังผมก็คือจะเป็นของเบทาโกนะครับผมก็จะเป็น product ที่รู้จักกันก็ Cat Enjoy นะครับผม Dog Enjoy นะฮะแล้วก็ Perfecta นั่นเองนะฮะนี่คือของทางบูธของเบทาโกนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภาพรวมอื่นนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะเจอใครที่เรารู้จักบ้างนะครับในอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็ pet food กันเดี๋ยวเราตามมาดูครับ ครับตอนนี้ผมก็เจอคนรู้จักแล้วนะครับผมก็ อยู่ในเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในวงการนะพี่เล็กเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็2ปีที่พี่เล็ก ปีที่2แล้วที่มาเป็น MD ให้กับ Asian
ค่ะ
Nutrition แต่ในวงการ pet food พี่เล็กคือโอ้โห
มากกว่า 20 ปีแล้ววงการนี้
มากกว่า 20ปีแล้วตัวจริงเลยวันนี้เราแบบว่าถูกคนเลยพี่เล็กผมถามนิดนึงว่า ในส่วนของตัวใน overall ของงานเนี่ยภาพรวมมันเป็นยังไงพี่
โอเค
แล้วก็เรื่องของตัวธุรกิจอาหารสัตว์เป็นยังไงบ้างที่สะท้อนออกมาให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็งานนี้นะคะ เขาชื่องาน Pet Fair Southeast Asia นะคะ ชื่อมันก็คือ Southeast Asia แล้วเนาะ มัน international ละ ก็คือตอนเนี้ยประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นอันดับ
ครับ
4 ของโลก นะคะ ซึ่งตอนเนี้ยเวลาใครต้องการจะซื้ออาหารสัตว์เลี้ยง อาหารหมาอาหารแมวเนี่ย เขาจะคิดถึงประเทศไทย
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นมาซื้อเป็นสินค้าที่มีแบรนด์อยู่แล้ว แล้วเอาไปทำจัดจำหน่ายในประเทศเขา
ครับ
หรือว่ามาจ้างผลิตภายใต้ ตราสินค้าของเขาเอง เขาก็จะคิดถึงประเทศไทยเลย เพราะว่าเราเนี่ยมันไม่ใช่ได้อันดับ 4 มาฟลุกๆ แต่มันได้เพราะคุณภาพ
ครับ
มันได้เพราะมีความหลากหลาย มีวัตถุดิบที่ดีนะคะ แล้วก็มีการดีไซน์สูตรต่างๆ ให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ
โอ้ หมายความว่า pet food ของในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเป็นธุรกิจที่มี potential มากเลยนะพี่
มากๆ แล้วยังโตต่อเนื่องเป็นตัวเลข 2 หลักในทุกๆปี
ก็คือโตทุกๆปีในตัวเลข 2หลัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหคือแบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะพี่
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ในต่างประเทศที่สนใจ ในประเทศเราเองเนี่ยสนใจเยอะ ก็ในประเทศเราเองโต 2 หลัก ในต่างประเทศเนี่ย ในบางประเทศใหม่ๆเลยอ่ะเขาโตเป็น 100% ก็มี
โอ้โต 100% ตรงนี้มันสะท้อนถึงอะไรพี่เล็กการโตของตลาดอาหาร
ใช่เพราะว่า
pet food หรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยพี่
เพราะว่าในเรื่องของ consumer insight เนี่ยก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ของhumanity คือหมายถึงว่า คือคนเนี่ย เลี้ยงลูกมีลูกยาก
อ่า
แล้วก็มีลูกน้อยลง
ครับ
บางคนมองเป็นภาระ
ฮะ
คราวเนี้ยเขาก็หันมาที่จะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทนลูก
ครับ
นะคะก็ทำให้อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันโตเยอะมาก
อืม
แล้วก็ให้อะไรกับลูกเขากินล่ะเขาก็ต้องให้อาหารที่ดีที่ตัวเขากินเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอาหารเองมันก็จะมีหลากหลายที่มันไม่ใช่แค่ว่ากินอะไรให้อิ่มๆ
อ่า ครับ อ่า
แต่ต้องกินแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีกินแล้วได้ประโยชน์นู่นนี่
เดี๋ยวนี้อุ้ยเห็นว่าอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนอกจากว่ามีสูตรมาตรฐานปกติทั่วไปยังมีสูตรพิเศษเฉพาะสำหรับอย่างเช่นสำหรับหมาแมวหรือว่าที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวโรคไตด้วยใช่ไหมฮะก็เลือกเฉพาะสูตรดีไซน์เฉพาะสูตรหรือว่าแบบ
ใช่
หมาแมวที่มีอายุเยอะๆ
ใช่
คล้ายๆกับคนไปแล้วนะพี่
ใช่คือถ้าแบ่งเป็นกลุ่มของสินค้า
อืม
เขาจะมีกลุ่มเขาเรียกว่า economy ก็คือเป็นแบบราคาถูกๆก็คือเดิมอาจจะเคยให้อาหารคนที่เหลือจากบ้านเนาะเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเพื่อความสะดวกมากขึ้นแล้วก็ราคาประหยัดก็จะเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มราคาประหยัดนะคะเพราะกลุ่มที่2ก็คือ
ครับ ครับ
standard นอกเหนือจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนเขาก็อยากจะได้ functional เพิ่มเช่นอยากได้ขนที่สวยอยากได้อึเป็นก้อน
อ่า อ่า
อยากได้แบบการย่อยที่ดีเขาก็จะได้กลุ่ม
อ่า
standard แพงขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีกลุ่มพรีเมียม
ครับ
ก็จะต้องการที่แบบคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีกินแล้วป้องกันโรคนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะคือสินค้าที่ตอนนี้เอเชียนเราผลิตอ่ะมีทุกกลุ่มมีทุก range เลยใช่
มีทุกกลุ่มเลย ครับผมนอกเดี๋ยวก่อนจะไปขายของต่อนะพี่เล็ก
อืม
ผมเมื่อกี้คือที่อุ้ยได้ survey ในภาพรวมของรอบๆงานเนี่ยผู้ประกอบการหรือบริษัทที่มาออกเนี่ยจะติดป้ายว่า
อืม
OEM เกือบหลาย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 รายตรงนี้คือมันเหมือนกับประมาณว่าสะท้อนอะไรในเรื่องของตัว
ถูก
business ตัวนี้พี่
โอเคคือธุรกิจตัวเนี้ยโตโตและโตอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายคนเข้ามาในธุรกิจนี้เพื่อมาเป็นผู้ผลิตด้วยนะคะ
อืม
นอกเหนือจากการที่มาจ้างผลิตแล้วไปขาย
ครับ
คราวนี้พอเขาเห็นโอกาสว่าเราส่งออกเป็นอันดับ4หลายๆคนก็อยากที่จะผลิต แต่ว่าถามว่า pet food อ่ะ มันผลิตให้ถูกๆอะไรอย่างเงี้ยผลิตก็อาจจะง่ายแต่ผลิตให้ยั่งยืนผลิตให้คุณภาพคงที่ไม่ใช่เรื่องง่าย
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยมีผู้เล่นเข้ามาใหม่ๆแต่บางทีก็ไม่
ม
success ก็มีในตลาดนะคะแต่ว่าในเอเชียนของเราเนี่ยมีประสบการณ์เยอะมากในส่วนของอาหารเปียก
ครับ
แล้วก็อาหารเม็ดเองเนี่ยเราก็เข้าสู่ตลาดมาสักระยะหนึ่งละแล้วก็ตัวพี่เองแล้วก็ทีมงานเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า
อืม
20 ปีในการทำผลิตสินค้าอาหารแบบเม็ดนะคะเพราะเนี่ยเราก็
อืม
ในภายใต้สโลแกนของเรา we are the right choice นะคะไม่ว่าจะเป็นเม็ดหรือเปียกก็คือคุณเข้ามาหาเราอะมาถูกที่แหละ
อ่า
แล้วก็มาถูกเวลาด้วยตอนนี้ธุรกิจมันกำลังโตใครที่สนใจอยากจะทำเกี่ยวกับธุรกิจ
ครับ
pet food มันต่อยอดได้หลายอย่าง
ครับ
ไม่ใช่แค่อาหารนะคะบางคนก็ไปทำเป็นโรงแรม บางคนก็ไปทำเป็นคาเฟ่
อ๋อโอเคโอเคที่เห็นแบบว่าผุดขึ้นมาคาเฟ่น้องหมาน้องแมวโรงแรมน้องหมาน้องแมวตรงนี้ก็คือ
มันมีเยอะมาก ใช่ใช่
หมายถึงว่าผู้ประกอบการโรงแรมหรือคาเฟ่ถ้าอยากจะทำ product เป็นของตัวเองก็ติดต่อมาได้
มาได้มาได้
อืมครับ
อย่างในงานเนี้ยค่ะมันเป็นงานสำหรับ B2B เนาะ
อ่า
ก็คือ ผู้ผลิตพบผู้ผลิต หรือเป็นผู้ขายรายใหญ่
ครับก็จะมาหา partner มาหาเครื่องจักรมาหา
ใช่
นวัตกรรมหรือว่า
อืม
innovation หรือเป็นหาตัวแทนจำหน่าย
ใช่ ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ที่ว่าจะมาเจอกันในงาน Pet Fair Asia Southeast Asia ตรงนี้
ค่ะ
โอ้โหพี่เล็กครับพูดถึงฝากตรงนี้นิดนึงว่าเรื่องของตัวคุณภาพวัตถุดิบของเราเป็นยังไงบ้างของเอเชียนอ่ะเพราะว่าเราอยู่ในธุรกิจสัตว์น้ำด้วยเนาะ
อ่า โอเค อืม
นั่นแหละ
ก็ในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจหลักนะคะในการที่เราจะคัดเลือกคัดสรรในการนำมาผลิตสินค้านะคะ
ครับ
คือในส่วนของเพ t ฟู้ดเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยเขามอง น้องหมาน้องแมวเป็นลูกเขา
อ่า
เขาคาดหวังว่าวัตถุดิบเนี่ยมันต้องเป็นเกรดเดียวกันกับอาหารคน
กินดีกว่าผมอีกนะผมขออนุญาต
ใช่อย่างเนี้ยทูน่าอย่างเงี้ย
ครับ
เราเอเชียนเราอ่ะมีเป็นตัวทูน่าเลย
เพราะเรามีบริษัทโรงงานที่ผลิตทูน่า
ใช่เนื้อขาวเนี่ยอาหารคน เนื้อแดงที่ติดกระดูกเนี่ยมันจะหอมอร่อยและมีคุณค่า
เป็น
น้องน้องแมวได้ไป
โอ้โหพี่กระดูกปลากับหัวปลานี่คือทูน่าญี่ปุ่นเอามาต้มซุปนะฮะ
อ่าใช่
ใช่ไหม ที่หอมๆกันอ่ะ
วันเนี้ยวัตถุดิบเราอ่ะคือเกรดอาหารคนเลย
ครับ
อืม
ตรงนี้คือลูกก็เรียกว่าลูกค้าสามารถมั่นใจในคุณภาพเรื่องของตัว
วัตถุดิบ
วัตถุดิบแล้วก็เรื่องของตัว finish product
ถูกเพราะว่าเรา
ทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ด
ใช่เพราะว่าเราผลิตภายใต้มาตรฐานระดับโลกนะ
อืม
ไม่ใช่แค่มาตรฐานในประเทศไทย
ครับ
เราส่งขายอย่างเวทเนี่ยเราส่งขายทั้งอเมริกายุโรปตะวันออกกลางญี่ปุ่นจีน คือทั่วโลกเลย
ครับ
98%ของบริษัทเราเนี่ยคือส่งออก
ส่งออกหมดเลย
ตอนเนี้ยผลิตเพื่อขายแบรนด์ของเราเองในประเทศแค่2%เท่านั้นเอง
โอ้โหนี่ขนาดเล็กๆนะยังเห็นตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นฮาจิโกะเห็นมองชูตามสื่อต่างๆนี่
อ่า อืม
ติดตาไปละอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่าอย่างนี้คือสมมุติ
ได้
ผมติดเอาไว้เนี่ยสามารถแกะกินได้เลย
ได้ค่ะไม่ต้องไปอุ่นอะไรเพิ่มแล้ว
ก็คือเป็นแบบ ready to eat เลย
ใช่ใช่
<laughs> รู้สึกชีวิตเรายังไงไม่รู้ต้องมาแย่งของน้องหมาน้องแมวกิน
<laughs> กินของตัวเองเถอะ
<laughs> โอเคครับผมโอเคพี่เล็กสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผม
ก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนนะคะ
ครับ
ก็เราเลี้ยงเขานะคะเรารักเขาไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวก็ควรจะให้สิ่งที่ดีที่เราเลือกและคัดสรรให้กับเขานะคะก็ทางบริษัทของเราก็มีทั้งอาหารหมาอาหารแมวมีทั้งแบบเปียก แบบเม็ดนะคะก็ ดูภายใต้แบรนด์สินค้าเรามองชูฮาจิโกโปรนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปแล้วก็ถ้าหากว่าสนใจจะผลิตเป็นแบรนด์ของตัวเองเพราะตลาดมันกำลังโตนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ Asian Nutrition เราเนี่ยผลิตในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะทั้งหมาทั้งแมวแบบเม็ด
โอเค
แล้วยิ่งเราเพิ่งเปิดโรงงานใหม่เนี่ยราคาคุยกันได้สบายมาก
แล้วได้ข่าวว่ามีการแบบว่าเพิ่ง เพิ่มเครื่องจักรใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
นวัตกรรมตัวใหม่ด้วยใช่ไหมพี่ตรงนี้คือมั่นใจเรื่องของตัวเทคโนโลยีการผลิตได้เลย
ใช่ ใช่ ได้เลย
ผมแอบไปเห็นมาละ
<laughs>
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับผมสำหรับข้อมูลขอบคุณครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมทั้งหมดนะครับก็เป็นบรรยากาศในภาพรวมๆของงาน Pet Fair Southeast Asia ครั้งที่ 3 นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มองหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ในเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมหา partner หา Product หาในเรื่องของตัวเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับผมหรือจะมาดูนวัตกรรมหรือเครื่องจักรต่างๆ ใน อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็มาดูได้นะครับผมที่งาน Pet Fair Southeast Asia ครั้งที่ 3 ที่ไบเทคนี้นะครับผมวันนี้นะครับ 30 ตุลาคมจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมก็มาดูกันได้นะครับผมก็เราพบกันใหม่นะครับผมในงานหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ